เสี่ยชัชสายเปย์โอด ตกงานไร้งานโชว์ โดนเทไปเกือบ หนึ่งร้อย งาน กลับมาขุดหน่อกล้วยเหมือนเดิม วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม เสี่ยชัชสายเปย์ เปิดเผยว่า ตอนนี้เหมือนคนดังตกอับ ไร้งานแสดง งานโชว์ตัวและรีวิวสินค้า บอกตรงๆโดนยกเลิกงานไปเกือบ หนึ่งร้อย งาน ตั้งแต่ปีใหม่มามีการระบาดโควิดโอไมครอน คิวที่จองไว้ทั้งคอนเสิร์ตและงานอื่นๆ ต้องถูกยกเลิกและเลื่อนไปตามๆกัน ตอนนี้ตนต้องหันมาขุดหน่อกล้วยส่งลูกค้าเหมือนเดิม ซึ่งปกติเวลามีงานโชว์ต่างๆ จะให้ลูกน้องดูแลแทน ส่งแทนและขุดแทน จะได้ไม่เสียรายได้และลูกค้าประจำ ส่วนที่หลายคนบอกว่าช่วงที่ตนมีงานเยอะคงกอบโกยหลายล้านบาท ตนขอบอกเลยว่าไม่เป็นความจริง ได้มาหลักแสนยังใช้หนี้ไม่หมด ส่วนตอนนี้ได้ขอแยกทางกับผู้จัดการส่วนตัวแล้ว เพราะมีปัญหาในการทำงานที่ไม่ลงตัว จึงขอรับงานเอง ใครจะติดต่อก็โทรสายตรงถึงตนเองได้ทันที งานใกล้ไกลไปหมดราคากันเอง บอกเลยงานคือเงิน เงินคืองาน เอาทุกอย่าง วันนี้ตนเองอยากจะขอเต้นโชว์ลีลาความพริ้วของเอว ในบทเพลงที่กำลังดังของทิดสมปอง ที่ชื่อว่าสมปองเด้อสมปอง ให้แฟนคลับและแฟนข่าวได้หายเครียดกันสักหน่อย เสี่ยชัชกล่าวต่ออีกว่า วันนี้ตั้งแต่เช้าตนไปขุดหน่อกล้วยเอง ขนเองเพียงคนเดียว เพราะลูกน้องเทไม่มาตามนัด เป็นแบบนี้ประจำ เพราะหากมีงานขุดหน่อกล้วยน้ำว้าจะไม่ค่อยมากัน เพราะมันขุดยากกว่าหน่อกล้วยไข่ แต่ก็ไม่เป็นไร ตนเองทำได้สบายๆ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มาส่งแล้วก็ช่วยปลูกเลย เพราะว่าเป็นลูกค้าซื้อหน่อกล้วยกันประจำ และปลูกไม่ยาก และเดี๋ยวนี้ก็มีเครื่องขุดหลุมและวางหน่อกล้วยใส่ได้ทันที ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด